ปรบมือสักครั้งเป็นกำลังใจกับน้องทีมงานแดนเซอร์ และอาจารย์นักดนตรีครับ ขอบคุณมากๆครับวันนี้คงจะได้สนุกและอบอุ่นกันอย่างเช่นเคยครับในช่วงแรกนี้ขออนุญาตนำเสนองานเพลงช้าๆซึ่งมีความไพเราะให้ท่านได้รับฟังกันสักช่วงหนึ่งก่อนนะครับกับงานเพลงเพลงนี้ พ่อเนื้อทองครับ
เอาไม่ใส่เสื้อเหรอ อ้าวนึกว่าไม่มา
70,000แล้วค่ะ
แถม
สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ โอมเสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน หญิงสาวนับร้อยนับพันเธอยา ได้ แล ฉันงามดังดาวสว ดวงตาสงสัยดังจันทราชายเห็นก็ทนไม่ได้ แต่เพียงหน้าฉันเขาอยู่ในท้องก็ ลืมคืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโอ้รักและมีแค่ฉันอย่าได้ เปลี่ยนใจ ไม่ น้ำเรา ดวงตาสงสัยดังจันทรา ชายเห็นก็ทนไม่ได้ลำลึกคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันเขาอยู่ในท้องก็ให้ลืมคืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโปรดจงรักและมีแค่ฉันอย่าได้ เปลี่ยนใจ โปรดจงรักและมีแค่ฉัน อย่าได้ เปลี่ยนใจ